ชมเห็นไหมว่ามันไม่ใช่แค่ ผลิตภัณฑ์แล้วก็ กล่องนมเท่านั้นเห็นไหมครับยังมีน้ำส้มควันไม้น้ำยาอเนกประสงค์มีโอ่งชีวิต ซึ่งที่โอ่งชีวิตเนี่ยเขาว่าต้องสอนกันเป็น หรือว่าต้องบอกกล่าว ผู้ที่เข้ามาอบรมที่เนี่ยเป็นหลายๆชั่วโมง เพราะว่าแต่ละ ช่องที่เขาเจาะเป็นรูรั่วของโอ่งมีความหมายทั้งนั้น ตอนนี้เดี๋ยวเราก็คอยติดตามกันในโอกาสต่อไปนะครับ ที่เราจะพาท่านผู้ชมต่อไปเนี่ยเป็นฐาน เรียนรู้สำหรับ เป็นโรงงานผลิตปุ๋ย อินทรีย์ชีวภาพ แต่ที่นั่นมีทั้งวัวทั้งควาย ซึ่งทั้งวัวและควายนะมีที่มา เราจะไปดูว่ามันมีที่มากันอย่างไรนะครับติดตามชมกันครับ ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างเงี้ยดีละ
คุณแฝดค่ะของพระองค์หญิงมาฝากเลี้ยงไว้ตั้งแต่เล็กๆค่ะแล้วก็กำลังใจนั่นพระองค์พาประทานชื่อให้ควายตัวนั้นน่ะชื่อกำลังใจ
อย่างเงี้ยดีดี ควายตัวนี้ของใคร
ของผู้ใหญ่จอยนี่แหละแต่พระองค์พาท่านเสด็จมาเกี่ยวข้าวเขาออกได้2 วันมั้งท่านก็เลยตั้งชื่อให้ว่ากำลังใจ
ว่าแล้วอันนี้ตัววัวตัวนี้ล่ะ
นี่เรียกคุณแฝดค่ะเป็นวัวแฝด ของพระองค์หญิงค่ะพระองค์ทรง
โอ้
คือเจ้าของน่ะเป็นคนจังหวัดราชบุรีพอมีวัวแฝดปั๊บเขาก็เป็นอัมพาตเขาเดินไม่ได้เขาพิการเขาบอกว่าเขาเลี้ยงไม่ได้เขาไม่มีบุญพอก็เลยเอามาถวายพระองค์หญิงองค์หญิงก็อยู่ในวังเทเวศก็ไม่มีที่เลี้ยงมาฝากผู้ใหญ่จอยเลี้ยงที่ศูนย์
ถวาย อ๋อพระราชทานนะ
ตั้งแต่เล็กๆนี่ค่ะ
อ๋อเหรอแล้วเลี้ยงดีเลยนะ
แต่ ค่ะเขาโตแล้วตั้งแต่เล็กๆอยู่
นี่เป็น วัวแบบนี้เขาเรียกวัวพันธุ์เนื้อหรือพันธุ์
ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะเขาก็เอามาให้ผู้ใหญ่เพชรเลี้ยง
อ๋อก็เลี้ยงมาให้เลี้ยงก็เลี้ยง
เป็นอเมริกันบราห์มัน
นะครับ ท่านผู้ชมครับตรงนี้เป็น เขาเรียกเป็นฐาน เรียนรู้ ปุ๋ยหมักชีวภาพ นะครับตรงนี้จะที่ผมมองข้างบนอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เพราะว่าผมกำลังดูว่า หลังคาเนี่ยใช่อย่างเดียวกันไหมก็ปรากฏว่าใช่นะครับ เป็นหลังคาที่ใช้โดย วัสดุเหลือใช้ก็คือกล่องนม นะครับอายุใช้งานตั้งเท่าไหร่นะ
ประมาณ60 ปีขึ้นไปครับ
60 ปี นะครับก็ต้องบอกให้ลูกหลานช่วยดูก็แล้วกันเราคงไม่ได้อยู่ดูแล้วล่ะ นะครับ เนี่ยฮะกว้าง 1.20 เมตรยาว2.40 เมตรนะครับนี่
ครับ
ซึ่ง แล้วน่าสังเกตท่านฝ่าย ไม่เคยร้อนนะหลังคานี้จะไม่ค่อยร้อน ผมนั่งอยู่กับ วิทยากรประจำ ฐานปุ๋ย
ปุ๋ยหมักชีวภาพครับ
หมักชีวภาพ
ครับผม
ตรงนี้เนี่ยนี่มีโต๊ะเรียนอย่างดีเลยนะ ปุ๋ยหมักชีวภาพ คำว่าปุ๋ยหมักเราฟังดูแล้วเหมือนปุ๋ยน้ำ จริงๆเป็นน้ำใช่ไหม
ป่าครับผมไม่ใช่ปุ๋ยน้ำเป็นการต่อยอดมาจากน้ำหมักชีวภาพครับผมเพราะว่าที่ฐานน้ำหมักชีวภาพเรียกน้ำพ่อน้ำแม่แต่พอเข้าสู่กระบวนการทำปุ๋ยเรียกภาษา วิชาการเรียกว่าน้ำจุลินทรีย์
น้ำจุลินทรีย์
นำตัวน้ำจุลินทรีย์ครับมาเป็นตัวย่อยสลายตัวประสานในการย่อยสลายวัตถุดิบต่างๆที่เราหาได้ในชุมชน หาได้ง่ายในชุมชนเพื่อมาทำเป็นปุ๋ย สามารถจะไป ต่อยอดอัดเม็ดได้เป็นปุ๋ยอัดเม็ดได้
อ๋อคืออย่างนี้ไอ ตัว ปุ๋ยเนี่ยมันก็สูตรเดียวกัน ทำเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราเนี่ย
คือ คนละสูตร
ไม่ได้เอาเครื่อง
ครับผม
ปั้นเม็ด
ครับคือ
เท่านั้นเองถูกไหม
น้ำหมักอ่ะเป็นการหมัก
อ่า
แต่ตัวนี้คือการใช้วัตถุดิบนะครับจะมีมูลสัตว์
อ่า
วัชพืชแกบดิบแกบดำ
อ่า อ่า
ลำละเอียดแล้วก็น้ำจุลินทรีย์
อ่า
เอาวัตถุดิบทั้ง4อย่าง5อย่างนี้คือมูลสัตว์แกบดิบแกบดำวัชพืชลำละเอียดมากอง
อ่า มาผสมกันคละเคล้าให้เข้ากัน
แล้วก็คลุกเคล้าผสมกันครับผมแล้วก็ใช้ตัวย่อยสลายคือน้ำจุลินทรีย์ ครับผมน้ำจุลินทรีย์นี้ก็
หมักเขาทิ้งไว้
การเป็นน้ำจุลินทรีย์ก็จะมีน้ำสะอาด ร่วมด้วยน้ำจุลินทรีย์น้ำพ่อแล้วก็กากน้ำตาลกากน้ำตาลนี่ก็คืออาหารของจุลินทรีย์ครับผมครับผม
จุลินทรีย์
พอเตรียมน้ำเสร็จเตรียมน้ำจุลินทรีย์เสร็จก็มาลดในกองปุ๋ยคลุกเคล้าจุลินทรีย์ก็จะไปช่วยย่อยสลายวัตถุดิบทั้ง5อย่างนั้นกลายเป็นปุ๋ยครับผม และปุ๋ยตัวนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้กับ ทั้งนาทั้งพืชทั้งต้นไม้ได้ทุกชนิด
เอาระวังนะระวังนะระวังนะระวังระวัง
กองถ่ายมีการ ตื่นแตกเล็กน้อยเนื่องจาก วัวสองตัวนี้เป็นวัวฝาแฝดนะครับซึ่งเมื่อกี้ท่าน ผู้ใหญ่จอยได้อธิบายแล้วก็มีอาการแปลกที่แปลกทาง แล้วก็ที่ไม่ได้แปลกที่แปลกคน นะครับคนมาเยอะนะครับก็เลยตกใจนิดหน่อย เราว่ากันต่อเมื่อตะกี้นี้
ครับ พอเรานำวัตถุดิบทั้ง4หรือ5อย่างนี้มาคลุกเคล้ารวมกันเสร็จ ก็ใช้น้ำจุลินทรีย์ผสมกับน้ำเปล่าแล้วก็กากน้ำตาลเป็นตัวย่อยสลายวัตถุดิบทั้ง5อย่างนี้
ทิ้งไว้นานเท่าไหร่
ทิ้งไว้หมักไว้ประมาณ15วันครับผม
15 วัน
แต่เราก็ต้องมีการช่วงการวัดความชื้นต้องให้เขาอยู่ในความชื้นที่พอเหมาะคือไม่ร้อนจัดและไม่ชื้นจัด ครับผมวิธีวัดความชื้นก็ง่ายนะครับก็คือเป็นแนวคิดของพระองค์ท่านพ่อหลวงของเรา ครับคือเราก็ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านกำ
จับดู
บีบครับผมบีบกำพอแรงพอประมาณถ้าน้ำไม่ไหลหงายมือแบงมาเป็นก้อนแสดงว่าความชื้นพอเหมาะแล้ว นะครับผมแล้วก็ทำการหมักปุ๋ยหรือเก็บปุ๋ยก็เก็บใส่นะครับ
ใส่ถุงไว้
ใส่ถุงปุ๋ยเลยแบบนี้มันจะสะดวก
อย่างนี้พอใส่เรียบร้อยก็เอาไปใช้ได้เลย
ใส่ไว้แล้วก็หมักไว้ประมาณ15วันโดยประมาณครับ
ต่ออีก
ครับผมต่ออีก
คือครั้งแรก15 วันแล้ว
คือ15วันอันเดียวครับผม
อ๋อ15 วันที่ว่านี่แหละ
ครับผมภายใน15วันนั้นเราต้องมีการกลับปุ๋ย
เรากลับมันคอยพลิกมันแล้วก็วัดดูแล้วใช้ได้
เพื่อระบายความร้อนความพลิกกลับ 15 วันโดยประมาณถ้าเราไม่มั่นใจแล้วก็เปิดปากถุงปุ๋ยแล้วก็5นิ้วเรายัดเข้าไปในถุงปุ๋ย
ครบ 15 วันนี่
ถ้ามันร้อนหรืออุ่นอยู่แสดงว่าปุ๋ยยังจุลินทรีย์ยังย่อยสลายไม่เสร็จสิ้น
ให้ย่อยต่อ
ปุ๋ยที่พร้อมใช้ต้องเย็นเท่านั้นให้ย่อยต่อไป
ปล่อยให้เขาย่อยกันต่อไป
ครับอาจจะมากกว่า15วันหรือน้อยกว่าครับผม
อันนี้พอครบแล้วเย็นแล้วเรียบร้อย ก็สามารถนำไปใช้
ครับผม
ได้เลย
ก็ระยะคุณภาพของปุ๋ยอยู่ประมาณ1ปี
อ๋อเหรอ
ครับผมเราเก็บไว้เราจะใช้ช่วงไหนก็แล้วแต่เรา
โอ้อายุการใช้งานนานขนาดนั้น
ครับผม แต่สำหรับในนานี่จะใช้ประมาณ200กิโลกรัมต่อนา1ไร่
นี่ผมเดินมาเนี่ย ผมสังเกตดูอะ โดยเฉพาะเมื่อกี้เนี่ยที่อยู่ข้างๆไอ้
น้ำ
ศูนย์เรียนรู้เราเนี่ยนะ
ฐานใหญ่ครับผม
ใช้แต่น้ำหมักปุ๋ยหมักมา
ต้นไม้ นี่มันเขียวจนเขียวเข้มเลยนะ
ครับท่าน
แสดงว่ามันสมบูรณ์จัด
ครับ
ก็ได้จากปุ๋ยเราเนี่ยนะ
ครับ
ใช้ไหมพอเราใช้เรื่อยคนอื่นใช้
ใช้ครับผมก็มาแล้วก็มีบาง
ขี้หมูหลุมทั้งปุ๋ยหมัก
ชาวบ้านบางคนหรือว่าที่อื่นเขาก็มาขอใช้มั่ง
ถ้าเป็นอย่างนี้ชาวบ้านมาอบรมเขาไปทำเองได้
ได้ครับผม
ต้องมาทำที่นี่ไหม
คือทำที่นี่เป็นการเรียนรู้และท่านกลับไปสามารถทำที่บ้านได้
แต่พอรู้แล้วก็กลับไปทำที่บ้านได้
ครับผมคือปรัชญาของศูนย์นี้ก็คือชี้นำให้คิดสาธิตให้ดูเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริงและทิ้งนิสัยเดิมเริ่มหนึ่งที่ตัวเรา
อ๋ออย่างนี้ก็แสดงว่า6หมู่บ้านนี่
ครับผม
ก็ทำเกือบ 100% แล้วสิเพราะที่นี่ทำมาตั้งแต่ปี 49นะปีนี้55ก็6ปีแล้ว
ครับผม แล้วก็ยังมีเสียงสะท้อนหรือว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือต่างอำเภอที่เขามาเรียนรู้เขาก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเขาก็มาพูดให้ฟังว่า
มา
ปุ๋ยที่ใช้ไปจากดินที่ดินเสียแล้วปรับสภาพดินได้ดีมาก จากนาอยู่สามโก้นะครับจากนาที่เขาแทบไม่ได้กินข้าวเลยเขาบอกทุกวันนี้คนที่ใช้เคมีต้องมาเรียนรู้กับเขา เขากลับไปเขาทำน้ำหมักเสร็จเขาก็ทำปุ๋ยหมัก
ลูกค้าธกส
ทุกวันนี้เขาสามารถ
พักชำระหนี้มาอบรม
อัดเม็ด ขายในชุมชนเขาได้เลย
คือผมเองเนี่ยไม่ได้อัดเม็ดขาย
ครับท่าน
ไม่ได้ทำปุ๋ยขาย แล้วก็ไม่ทำใช้เอง แต่มา ซื้อจากพวกท่านนะไปใช้ ปรากฏว่า ที่ดินที่บ้านเนี่ย ที่ปวดหัวกันมาเหลือเกินเพราะว่าคือผมอยู่เป็นบ้านจัดสรรที่กรุงเทพ มีที่อยู่110ตารางวา ก็ปลูกบ้าน กับที่จอดรถก็ จะเต็มแล้ว ก็เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง ปลูกต้นไม้ปลูกกะเพราโหระพา
ครับ
ปลูกมะเขือปลูกพริกปลูกตะไคร้
ครับ
ปลูกมะนาว ไว้ทานเอง อันนี้ มันงาม แรกๆมันไม่งามแรกๆมันตาย คือผมเนี่ยโตแล้วเรียนรัดก็เลยซื้อที่มันอยู่ในถุงไป มันงามอย่างพริกมีเม็ดไปด้วยเลย พอไปลงดินชึบเก็บเม็ดมันเท่านั้นอ่ะ มันก็ไม่เคยออกให้เราอีกเลยมันก็แคะแกนไป กะเพราโหระพาเนี่ยพอเด็ดใบมันเสร็จนะ มันก็ใบหงิกใบงอหมดเลยที่ออกใหม่ ไม่เป็นไรผมก็ปลูกของผมอย่างเงี้ยมาเรื่อยจนกระทั่ง มาทำรายการคุยข่าวชาวเกษตร ก็ เอาไปจากท่านที่แหละ เชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่รู้แต่อยากลองก็เอาไปเอาปุ๋ยเม็ดไปเอาน้ำหมัก ชีวภาพไปเอา ฮอร์โมนลกหมูเอาซุปเปอร์ ขี้หมูสารพัดที่ชุมชนเขามีผมเอาไปหมด น้ำยาไล่แมลง ใน น้ำส้มควันไม้
น้ำส้มควันไม้
น้ำกันไล่แมลง ลดหมดทุกอย่างที่ซื้อไป ปรากฏว่า มันงามจนไอ้ที่ 2-3 ตารางเมตรที่กันเอาไว้ปลูกเนี่ย มันไม่พอปลูกแล้วเพราะมันงาม เลย เอายางรถยนต์ ไปซื้อยางรถยนต์เก่าๆเขาที่เขาไม่ใช้แล้ว มาวางหน้าหมู่บ้านหน้ารั้วบ้านตัวเอง แล้วเอาปูนถังปูนไปรอง แทงไปรองแล้วก็เอายางรถยนต์ลงแล้วก็เอามะเขือเอาพริกเอา คะน้าอะไรก็ไม่รู้แหละปลูกกะเพราโหระพาแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็บอกชาวบ้านที่อยู่ตรงข้าม ติดกัน ว่ามาเก็บไปทาน แต่อย่าไปแช่ ตู้เย็น ไม่ต้องสต็อก จะผัดเมื่อไหร่มาเด็ดไปผัดเลยสดๆจากต้นเลย เป็นอย่างนี้ ก็คุยมาหลายครั้งพูดมาหลายทีอยากจะให้ ทีมเนี่ยไปบันทึกเพื่อออกอากาศ ก็เกรงใจว่ามันจะไปรบกวนเวลาเขาแต่ว่าสักวันหนึ่งคงต้อง ออกอากาศคือผมก็อยากให้เห็นนะว่าอาละที่ท่านพูดเนี่ย มันเกิดขึ้นที่นี่จริงแล้วผมเอาไปใช้ มันก็ได้ประโยชน์จริง ได้ประโยชน์ แม้แต่ไอฮอร์โมนไข่เนี่ยนะเวลาลดไปเนี่ยกลิ่นแมลงมากคนในบ้านตกใจอยู่ช่วงแรกๆ แต่เดี๋ยวนี้ หอมแล้วใหม่ๆก็รู้สึกว่าโอ๊ยมันกลิ่นอะไรเนี่ย นะแล้วเราก็ไม่รู้ คืออยากให้ได้ผลเร็วก็ซัดซะเข้มข้นเลยตอนหลังเขาบอกไม่ต้องเข้มขนาดนั้นเอาบางๆก็พอ ผสมจางๆนะผม
ครับผม
<laughs> แรกๆก็เอาเรื่องเหมือนกัน
ครับ
นะอันนี้ก็เป็น ความรู้นะฮะที่ ก็แลกเปลี่ยนกันคือที่ผมพูดบ่อยพูดหลายครั้งเนี่ยเพราะผมเชื่อว่ามี บางท่านเพิ่งจะเคยชมรายการ อาจจะชมวันนี้เป็นครั้งแรก แต่หลายท่านอาจจะชมบ่อยคนในแบงก์อาจจะชมเรื่อยแต่ก็ต้องทนฟังเอาเถอะครับเพราะว่ามีหลายท่านเนี่ยที่ไม่เคยชมรายการนี้เพิ่งจะฟังเป็นครั้งแรก นะเพิ่งจะแล้วผมก็เพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกเนาะเอาที่นี่ไปโชว์บ้าง นะครับ ท่านผู้ชมครับนี่เป็นฐานเรียนรู้ ปุ๋ยหมักชีวภาพ ซึ่ง ผลผลิตก็เห็นอยู่แล้วนะครับ ว่าอันนี้ผลิต ปุ๋ยแต่ว่าผลผลิตที่ได้จากปุ๋ยก็คือต้นไม้งามๆซึ่งเมื่อกี้ก็ได้ไปถ่ายเอาไว้ละ มี สะระแหน่ต้นใช่ไหม
สะระแหน่ต้น หรือสะระแหน่ยวน
รสมิ้น
รสมิ้นท์ครับผมมันจะ
แล้วก็มีกะเพราควายเหรอ
โอควาย
เป็น
งามทุกนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดู
ค่ะ
มีตรงไหนอีกท่านผู้ใหญ่
ค่ะ
เราจะไปตรงนี้ไปไหนอีก
ไปบ้านดินไหมคะ
ไปบ้านดิน
ค่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมครับ ผมพาท่านผู้ชมเนี่ยไปชมบ้านดินมาสองที่แล้ว ที่หนึ่งคือบ้านเหล่ามะละกอ อยู่อำเภอปากท่อจังหวัด ราชบุรี เดี๋ยวผมจะพาอีกที่หนึ่งอยู่ที่หนองจอก ที่กรุงเทพมหานคร เดี๋ยวเราไปดูบ้านดินของ อ่างทองกันดูบ้าง ว่าบ้านดินที่นี่ จะมีความเหมือนหรือแตกต่างกับสองที่อย่างไรนะครับ